สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอนะครับ MacBook เอ่อ MacBook Pro Model เอ สองสามสามแปด นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้านะครับมาเปลี่ยนจอในอาการจอลายนะครับ เป็นเส้นเป็นแถบเลยนะครับ ตรงกลางจอ อันนี้เป็นจอเดิมของลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมเอ่อทำการลองเปลี่ยนแพรจอดูแล้วนะครับ มันก็ไม่หายนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนจอใหม่เลย หลังจากที่เปลี่ยนจอเสร็จก็สามารถกลับมาเปิดติดนะครับ ภาพเป็นปกติเลย เรียบร้อยครับ ก็จบงานได้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ จอเป็นเส้นนะครับ จอลาย จอเปิดไม่ติดนะครับ จอมืด ลองติดต่อสอบถามมาทางเพจ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ มีบริการรับซ่อมครับ MacBook ทุกรุ่นเลย วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ